ครับมาดูของข้อที่2ครับเรื่องของ การแผ่รังสี ของวัตถุดำ ไม่รู้อะ ทำไมเขาแจ้งเหรอ อ๋อ เขาลือ ถ้าเขาแจ้งกัน ก็รู้แต่ว่า อ่ะโอเค วัตถุดำคืออะไรอ่ะอย่างแรก โอเคมีเพื่อนบอกว่าวัตถุดำคือวัตถุสีดำ
วัตถุไม่มีสี
งั้นก็หมายถึงว่า อะไรที่ดำเนี่ยอะไรที่สีดำเรียกวัตถุดำหมดเลย
วัตถุไม่มีสี
อันนั้นน่าจะเรียกว่าของดำ โอเคไม่ได้เรียกว่าวัตถุดำโอเค อ่ะมาดูนิยามมันนิดนึงเขาบอกว่าวัตถุดำเนี่ยเป็นวัตถุในตำนาน วัตถุดำเนี่ยเป็นวัตถุในตำนาน ยังไงก็คือแบบนี้ครับ โดยปกติเอาแบบนี้ก่อนดีกว่าโดยปกติอันนี้ทวนมาจากบทที่แล้วเขาบอกว่า วัตถุทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นแข็งจะเป็นเหลวจะเป็นแก๊ส ที่อุณหภูมิเนี่ยมากกว่า0 เคลวิน วัตถุทุกชนิดจะแผ่พลังงานออกมาก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะก็คืออะไรนะ แผ่อะไรแล้วนะ รังสีอะไรแล้วนะ วัตถุทุกชนิดที่อุณหภูมิมากกว่า0 เคลวิน แผ่ชื่อว่าอินฟราเรดครับ อินฟราเรด ดังนั้นเนี่ยโดยทั่วไปวัตถุที่เรารู้จักกันในเอกภพในจักรวาลเนี่ยก็จะแผ่อินฟราเรดออกมาเพราะโดยส่วนใหญ่มีความร้อนมาเลยถูกไหม0 เคลวินมันคือลบ273นะ ดังนั้นวัตถุโดยทั่วไปอ่ะมันก็มากกว่า273หมดละนะครับมันก็แผ่นะครับแต่เขาบอกว่า ในอุดมคติเนี่ย มันน่าจะมีวัตถุอยู่จำพวกหนึ่งที่นอกจากมันจะแผ่พลังงานออกไปแล้วเนี่ย มันมีคุณสมบัติในการ ดูดกลืนรังสีทุกชนิด ได้อย่างโคตรจะสมบูรณ์แบบ ดังนั้นเนี่ยคำว่าวัตถุดำเนี่ยเขียนนิยามสั้นๆเลยก็คือ เป็นวัตถุที่ สามารถ ดูดกลืน รังสี ได้ อย่างสมบูรณ์ทุกความถี่ทุกช่วงความถี่มันดูดกลืนได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นรังสีอะไร ดูดกลืนรังสีได้อย่างสมบูรณ์ ทุกความถี่ ถามว่าแล้วพวกเราเนี่ย ร่างกายพวกเราเนี่ยดูดกลืนรังสีทุกชนิดไหม ไม่ก็แสดงว่าเราไม่เรียกว่าวัตถุดำ ดังนั้นเนี่ยเนื่องจากมันเป็นวัตถุในอุดมคติเนาะเขาก็เลยบอกว่า ในธรรมชาติเนี่ยมีวัตถุอะไรที่น่าจะคล้ายวัตถุดำที่สุด ที่มันดูดรังสีทุกชนิดเลย มีเพื่อนบอกว่าหลุมดำ หลุมดำเขาก็บอกว่าอะไรนะ หากเข้าไปแล้วใช่ไหมออกไม่ได้ใช่ไหม ก็ถือว่าดูดกลืนนั่นแหละนะครับแต่ว่าหลุมดำเนี่ยมันมีความแบบ ลึกลับนิดนึงใช่ไหมดังนั้นเนี่ยนอกจากหลุมดำแล้วมีอะไรอีกวัตถุอะไรที่สามารถดูดกลืนรังสี ได้เกือบทุกชนิด ก็น่าจะเป็น ดวงอาทิตย์ครับ เขาบอกว่าในธรรมชาติเนี่ยสิ่งที่มีคุณสมบัติคล้ายกับวัตถุดำมากที่สุดก็คือดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เนี่ยไม่ใช่ว่าแค่แผ่พลังงานออกมานะ รังสีอะไรก็ตามมันดูดกลืนได้ครับ นี่ดวงอาทิตย์ คล้ายๆดวงอาทิตย์น่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้วเขาบอก โอเค ดังนั้นเปลี่ยนใหม่นะ คำว่าวัตถุดำไม่ใช่ว่าวัตถุสีดำแต่มันหมายถึง วัตถุที่สามารถดูดกลืนรังสีได้อย่างสมบูรณ์ในทุกความถี่ เรียกมันว่าวัตถุดำนะครับคำว่าวัตถุดำเนี่ยถูกคิดค้นโดย ชายคนหนึ่งครับก็คือคุณ แม็กแพลงโอเคดังนั้นเรียกอะไรเรียกแพลงและพลัง โอเคพลังแล้วกัน คุณพลัง คุณพลัง โอเคเนาะโดยคุณพลังเนี่ยได้อธิบาย เขาได้อธิบายบอกว่า ไอ้วัตถุดำเนี่ยสามารถดูดกลืนรังสีได้ทุกชนิด และก็แผ่พลังงานออกมา โดย เราสามารถ คำนวณพลังงานที่แผ่ออกมาได้ครับ สามารถคำนวณ รังสีหรือพลังงานที่แผ่ออกมาจากวัตถุดำ ได้ดังนี้ โอเค คำนวณ นอกจากยังงงแล้วยังจะเอาไปคำนวณอีกโอเคแบบนี้ครับเพื่อให้เห็นภาพตะกี้ครูบอกว่าวัตถุดำในธรรมชาติที่น่าจะใกล้เคียงที่สุดคืออะไรนะ คือดวงอาทิตย์ครูวาดดวงอาทิตย์แล้วกัน สมมติว่านี่คือดวงอาทิตย์ ไอ้ดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็จะมีการแผ่พลังงานออกมาใช่ไหมแผ่พลังงานออกมานี่คือพลังงานออกมา โอเคนี่คือพลังงานที่ปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไอ้พลังงานที่ปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์เนี่ย หลายคนบอกว่ามีลักษณะเป็นเหมือนแบบ ลำแสงใช่ไหมเป็นแสงเป็นคลื่นแผ่ออกมาใช่ไหม แต่ คุณแพลงค์ คุณไอน์สไตน์เนี่ย ไม่ได้มองว่ามันเป็นลำ เขามองว่าพลังงานที่แผ่ออกมาจากวัตถุเนี่ยมีลักษณะเป็นก้อนๆดังนั้นครูก็จะวาดพลังงานที่แผ่ออกมาเนี่ยเป็นก้อนๆนี่ปล่อยออกมาจากวัตถุดำนะอย่างเช่นดวงอาทิตย์ พลังงานที่ปล่อยออกมามีลักษณะเป็นก้อนๆ นี่นะ ที่เรามองเห็นว่ามันเป็นลำแสงเนี่ยก็คือความเป็นจริงมันเป็นก้อนๆเป็นก้อนๆโดย คุณแพลงค์เนี่ยบอกว่า พลังงานที่แผ่ออกมาจากวัตถุดำเนี่ยเป็นก้อนๆเนี่ยไอ้แต่ละก้อน เราเรียกมันว่า ควอนตัม ควอนตัมของพลังงานเรียกควอนตัมแล้วกัน นี่คือคุณแพลงค์บอก คุณแพลงค์บอก ต่อมาครับเมื่อเวลาผ่านไปคุณไอน์สไตน์เนี่ยก็มาย้ำอีกทีว่าพลังงานเนี่ยมีลักษณะเป็นก้อนๆเป็นก้อนๆแต่ไอ้แต่ละก้อนเนี่ยไอน์สไตน์ไม่ได้เรียกว่าควอนตัมละไอน์สไตน์เรียกว่า โฟตอนครับ โฟตอน ไอน์สไตน์เรียกว่าโฟตอน พลังงานที่แผ่ออกมาจากวัตถุเนี่ยมีลักษณะเป็นก้อนๆหลายๆก้อนรวมกัน เรียกว่าโฟตอน ดังนั้นหลังจากนี้ครูจะเรียกพลังงานว่าโฟตอนนะโฟตอน เป็นก้อนๆนะครับ เป็นก้อนๆ เขียนนะ มาดูครับว่าเขาคำนวณพลังงานเนี่ยได้ยังไงก็คือ คุณแม็กแพงเนี่ยบอกว่า วัตถุดำเหล่านี้เนี่ยไอ้พวกวัตถุดำเนี่ย มีความสามารถในการดูดกลืนพลังงานหรือแผ่พลังงานออกมาจากตัวมันเอง นะครับซึ่งสามารถคำนวณได้จากนี่ครับ สูตรที่1ของบทนี้ E มีค่าเท่ากับ NHF E มีค่าเท่ากับ NHF เมื่อ E ครับ E เนี่ยคือพลังงานที่วัตถุดำดูดกลืนหรือแผ่ออกมาก็ได้ E ก็คือพลังงานแล้วกันเรียกว่าพลังงาน N ครับ N ในเมื่อเรามองว่าพลังงานมีลักษณะเป็นก้อนๆไอ้ N เนี่ยมันก็คือ จำนวนก้อนก็คือจำนวน โฟตอนนั่นเอง N ก็คือจำนวนก้อน ซึ่งมันก็คือจำนวนโฟตอนนั่นเอง จำนวนอนุภาคโฟตอน N H ครับ H คือ ค่าคงที่ของแพลงค์ ค่าคงที่ของแพลงค์ 6.63 คูณ 10 กำลังลบ34ครับค่าคงที่ของแพลงค์ และสุดท้าย F ครับความถี่ของพลังงาน F ก็คือความถี่ F ก็คือความถี่ดังนั้นสูตรแรกครับที่นักเรียนจะเจอคือ E เท่ากับ NHF
มันเหมือนกันใช่ไหมรับเข้าไปแล้วก็ปล่อยออกมา
ใช่ นี่พลังงานที่วัตถุรับเข้าไปหรือพลังงานที่วัตถุตัวนั้นปล่อยออกมาหาได้จากสูตรเดียวกัน E N H F โอเคเนาะ นะครับ มีหน่วยเป็นอะไรเอ่ย มีหน่วยเป็นพลังงานมีหน่วยเป็น จูลครับพลังงานมีหน่วยเป็นจูล โอเคนะ พลังงานมีหน่วยเป็นจูล โอเค ครูบอกก่อนในบทนี้เนี่ยเนื่องจากเราศึกษาสิ่งที่เรียกว่าอะตอม ดังนั้นเนี่ยมันเป็นการศึกษาสิ่งที่เล็กๆเราก็เลยพบว่า ปกติเนี่ยพลังงานที่เรียนมามันเป็นจูลหมดเลยใช่ไหมแต่เนื่องจากวัตถุมันเล็กมากดังนั้นเนี่ยบางหน่วยจะไม่ใช่จูลครับแต่จะเป็น อิเล็กตรอนโวลต์ มันจะมีอีกหน่วยหนึ่งเดี๋ยวนักเรียนจะเจอเป็นหน่วยของพลังงานเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าสูตรนี้เป็นจูลครับถ้าสูตรนี้เป็นจูล ถ้าสูตรนี้เป็นจูลนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะเจออีกหน่วยหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาหน่วยนี้ก่อน มีตัวอย่างอยู่ข้อเดียวรู้สึก มีใช่ไหมในชีทครู ทำข้อเดียวจบ เรื่องนี้ จบ บอกได้แค่ว่าจบ หมายถึงจบไปเลยอ่ะจบไปเลย มาดูครับโจทย์เรื่องของการแผ่รังสีของวัตถุดำเขาบอกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่งเป็นคลื่นที่มีพลังงานเท่ากับ10กำลังลบ18ครับพลังงานก็คือตัวแปร E energy คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดนี้เนี่ยมีความยาวคลื่น ความยาวคลื่นก็คือตัวแปร แลมดาครับแลมดา ให้นักเรียนคำนวณหา จำนวน โฟตอนก็คือหาอะไร จำนวนก้อนพลังงานจำนวนโฟตอนก็คือหา n ครับว่า พลังงานอ่ะมีอยู่กี่โฟตอนกี่ก้อน โดยกำหนดให้ค่าคงที่ของแพลงค์ 6.6 คูณ 10กำลังลบ34 หา n ได้หน่อยครับ อ่ะจัดการ หา n ให้ครูหน่อย สูตรมันคืออะไรอ่ะ E เท่ากับ N H F E ให้มาแล้ว N ให้หา H ให้มาแล้ว แสดงว่าสิ่งที่โจทย์ยังไม่ให้มาคือ F ครับความถี่โจทย์ไม่ให้มาแต่โจทย์ให้แลมด้ามาเราแปลงได้ไหม เราแปลงได้ไหม จาก ความรู้จากบทที่แล้วเลย บทที่แล้วเนี่ยมีสูตรคำนวณสูตรเดียวคืออะไรแล้วนะ C เท่ากับอะไรแล้วนะบทที่แล้ว คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า C เท่ากับ F แลมด้าไหม ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะหา F ก็ F มีค่าเท่ากับ C ส่วนแลมด้า ดังนั้น C ส่วนแลมด้าครับแทนได้เลย E มีค่าเท่ากับ N H F เนี่ยก็คือ C หารแลมด้า นี่แปลงได้เลยครับ F ก็คือ C ส่วนแลมด้า ที่เหลือก็แค่ คิดเลขก็แหละนะครับ คิดเลขให้หน่อย จะคิดเลยหรือ ค่อยย้ายข้าง ย้ายข้างก่อนเลยดีไหม N มีค่าเท่ากับ E คูณอยู่กับแลมด้า หารด้วย HC นี่ กูย้ายก่อนเลยแล้วกัน แทนค่า E ครับพลังงาน E เป็น10กำลังลบ18แลมด้าความยาวคลื่น6คูณ10กำลัง ลบ7 H ค่าคงที่ของแพลงค์ 6.6 คูณ10กำลัง ลบ34และ C ครับอัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคือ3คูณ10กำลัง8นี่ได้เท่านี้อ่ะ คิดเลขออกไหม อ่ะก็ไม่น่ามีอะไรนะวิธีคิดก็คือ เลขชี้กำลังก็รวมกับเลขชี้กำลังนี่ไง นี่ ตรงนี้ เลขชี้กำลัง ด้านล่างลบ34บวก8เป็นเท่าไหร่อ่ะ ลบ34บวก8 26ไหม ได้ลบ26ลบ26พาขึ้นด้านบนกลายเป็น26บวก26ก็รวมไม่หน่อย ลบ18ลบ7บวก26กลายเป็นเท่าไหร่อ่ะ ได้10เหรอ ได้10 10กำลัง1ใช่ไหม ได้10กำลัง1 10กำลัง1คูณ6ได้60ด้านบนได้60ด้านล่างได้ 6.6 คูณ3ก็18นิดๆแสดงว่า60หารด้วย18นิดๆก็ได้3ประมาณ3นิดๆ 3.0 3.03 โฟตอน หรือ 3.03 อนุภาค ดังนั้นเนี่ยเวลาตอบก็ตอบเป็นจำนวนเต็มได้เลย ก็จำนวนโฟตอนก็ประมาณ3ตัว3ก้อน ประมาณ3ก้อน รับทราบ วัดธรรมบูชา อ่ะเคลียร์เนาะไม่น่ายากนะครับ คร่าวๆวัตถุดำมีอยู่นิดเดียว เดี๋ยวคาบหน้าค่อยมาขึ้น ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็ก